ช่วงนี้เหตุการณ์น้ำท่วมค่ะ เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชม จากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย พื้นที่ทำกินได้รับผลกระทบ อย่างเช่นเคสนี้ค่ะ ไร่รื่นรมย์ ไร่รื่นรมย์ค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์ชื่อดังในจังหวัดเชียงรายที่ได้รับผลกระทบ โดยผู้ก่อตั้งค่ะได้โพสต์คลิปวิดีโอ ประกาศปิดไร่อย่างไม่มีกำหนดค่ะ เพราะว่าได้รับความเสียหายนะคะ จากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง เจ้าตัวบอกค่ะว่าตอนนี้เนื่องจากมีน้ำท่วมฉับพลัน ก็คิดว่าตามฤดูกาล ซึ่งตัวเขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องของ global warming ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว เป็นเรื่องที่ซีเรียส สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้สร้างความเสียหายหลายๆ ส่วน ทั้งแปลงผักที่พัก ไหนจะน้องสัตว์ที่ไม่ได้ทันตั้งตัว เพราะน้ำมาเร็วมากไวมากแล้วก็แรงมาก ตอนนี้เลยอยากแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าทางไร่ค่ะ ขออนุญาตปิดก่อน โดยไม่มีกำหนดเปิด และจะมาอัปเดตอีกครั้ง น้ำค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยทุกท่านนะคะ เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมยากจริงๆค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน